You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในฝั่งของตัว Prima Marine ซึ่งเป็นอีกหุ้นหนึ่งที่กำไรยังเติบโตดีอยู่นะครับยิวสูงมากด้วยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นไม่ตอบรับนะครับวันนี้คุณอาร์มจะมองกับตัวนี้อย่างไรไปคุยกับทางคุณอาร์มกันอาร์มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบอมครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยครับ ก็จริงๆตัวนี้ก็เราคุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับคุณบอมว่าแบบ งบดีเนาะปีนี้ก็น่าจะ new high แต่ว่าราคาหุ้นไม่ perform นะครับ
อืม
ก็ล่าสุดนะครับก็บริษัทก็ได้มีการประกาศในส่วนของ Share Buyback นะครับหรือว่าโปรแกรมการซื้อหุ้นคืนนะครับซึ่ง บริษัทมีการตั้งวงเงินนะครับอยู่ที่800ล้านบาทนะครับแล้วก็จะซื้อหุ้นคืนกลับมาเนี่ยไม่เกิน100ล้านหุ้นนะครับเทียบกับจำนวนหุ้นทั้งหมดที่ Prima Marine มีนะครับก็คือ 2,500 ล้านหุ้นเนี่ยก็คิดเป็นประมาณสัก 4% นะครับ โดยโปรแกรม Share Buyback อันนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนปีหน้านะครับ
อืม
โดยบริษัทเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับว่า สาเหตุนะครับที่ทำ Share Buyback เนี่ยก็มีการเปิดเผยอยู่ประมาณสัก 4 ข้อนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือว่าบริษัทเนี่ยมี liquidity ส่วนเกินอยู่นะครับก็คือ พูดง่ายๆคือมี cash เหลือนะครับก็อยากที่จะเอาตรงนี้เนี่ยมา maximize benefit ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ
อืม
ข้อที่2เนี่ย หลังจากที่ทำ share buyback แล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าบริษัท intention ของเขาเนี่ยเขาอยากที่จะลดทุนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้ในส่วนของ
ไม่ขาย อืม
ROE กับ EPS ของบริษัทเนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือบริษัทอยากจะแสดงให้นักลงทุนเห็นถึงสถานะการเงินที่แข็งแกร่งของบริษัทนะครับที่มี access cash เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ข้อที่4เนี่ยเป็นการ reflect ความเชื่อมั่นของผู้บริหารที่มีต่อบริษัท Prima Marine โดยในมุมมองของเรานะครับก็ impact ที่จะเกิดขึ้นนะครับหลังจากการทำ share buyback เนี่ยข้อแรกเนี่ย impact ที่มีต่อบริษัทนะครับเราคิดว่าแน่นอนว่าเอาเงินออกจากบริษัทไปนะครับ800ล้านอันนี้เนี่ยก็ทำให้บริษัทเนี่ยมี liquidity ที่ต่ำลงนะครับแล้วก็จะมีมูลค่า book value เนี่ยที่น้อยลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูงบการเงินตอนไตรมาส 3 ของ Prima Marine เนี่ยบริษัทมี cash on hand อยู่ที่ 3.5 พันล้านนะครับก็ค่อนข้างเยอะ ขณะที่ หนี้หมุนเวียนนะครับหนี้ระยะสั้นที่เป็นพวก short term debt กับพวก current portion ต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 2,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในเชิงของ liquidity เนี่ยบริษัทไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็จะได้รับเตรียมที่จะรับเงินสดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามีการขายเรือ FSU ออกไป 1 ลำในช่วงของไตรมาสที่ 4 นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเรือลำนี้ที่ขายออกไปเนี่ยมันเป็นเรือที่ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับบริษัทมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ขายออกไปตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้กระทบ
อืม
earnings นะครับแต่ว่าบริษัทเนี่ยก็จะมีในส่วนของ cash flow เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น ในเชิงของผลกระทบเนี่ยผมคิดว่า ในมุมของบริษัทไม่ได้กระทบ ในแง่ของความสามารถในการ ชำระหนี้หรือว่า liquidity ของบริษัทเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดทำโปรแกรม share buyback นะครับ ขณะที่ผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับถ้าเกิดมีการทำ share buyback แล้วก็ลดทุนเนี่ยก็คือบริษัทเนี่ยจะมี ROE กับ EPS เนี่ยที่สูงขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยในเชิงของ DPS เนี่ยหรือว่า dividend per share เนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยเพราะว่า หุ้นที่ถูกซื้อคืนกลับมาตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถรับเงินปันผลได้นะครับก็หมายความว่าจำนวนหุ้นตัวหารเนี่ยมันถูกถอดออกไปนะครับแล้วก็จะทำให้ shareholder ที่เหลือเนี่ยจะได้ dividend per share ที่สูงขึ้นนะครับ
ครับ
ในเชิงของพื้นฐานจริงๆต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเราประมาณการ กำไรปกติอยู่ที่ 1.8 พันล้านซึ่งเป็น record high นะครับของบริษัทตั้งแต่ listed เข้ามาในปี
อืม
2017 เลย สำหรับตัวเลข 9 เดือน core profit เนี่ยออกมาอยู่ที่ 1.4 พันล้านนะครับก็คิดเป็น 78% ของ full year forecast เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วทั้งปีเนี่ยไม่น่า miss นะครับ ขณะที่ปัจจุบันนะครับถ้าเกิดดูหุ้นเนี่ยเทรดอยู่ที่ PE อยู่ที่ 6.4 เท่านะครับอยู่ที่ประมาณแถวๆ
ครับ
-2 SD Book value เนี่ยอยู่ที่ 1 เท่านะครับก็ต่ำกว่า -1 SD เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าด้วยมูลค่าปัจจุบันที่อาจจะค่อนข้างต่ำเนี่ยบริษัทเลยตัดสินใจนะครับทำโปรแกรมของ Share Buyback เนี่ยขึ้นมาครับ
อืม
สำหรับ recommendation เนี่ยเรายังเป็น outperform นะครับ target price เนี่ยอยู่ที่ 8.06 บาทนะครับก็เราคิดว่าข่าวนี้เนี่ยน่าจะสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อราคาหุ้นได้นะครับ
อืม อืมครับซึ่งจริงๆถ้าเราลองดูนะโอ้โฮมันลงมา-1 standard book แล้วนะครับจริงๆคือโทษนะมันถ้าคุณลองดูจากกราฟขวามือเอา book ก่อนนะนี่มันลงมาจะเทียบเท่ากับโควิดแล้วนะครับแล้วก็คือจริงๆแล้วถ้าบริษัทเนี่ยไม่ขาดทุนเนี่ยมันไม่ควรเล่นต่ำ book และที่ไม่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ไม่ขาดทุนนะกำไรมัน record high นะครับแล้วก็ราคามันลงมาจนทำให้ปันผลตอนนี้ 6% กว่า นะครับแล้ว earnings เนี่ยดูจากคุณอาร์มทำมันดูแบบ smooth นะแล้วคือตัวเนี้ยเนื่องจากธุรกิจมันเป็นธุรกิจที่มันเข้าใจง่ายมันไม่ได้มีแบบ แบบโอ้โหความเสี่ยงหลักๆแรงๆที่มันทำให้ earnings มันแบบหายไปเยอะๆหรือเหวี่ยงเป็นแบบ seasonal แบบนั้นนะเพราะว่ามันก็กำไรแบบอย่างที่คุณอาร์บอกเนี่ย ปีหนึ่ง 1,800 1,900 2,000 2,100 2,200 มันก็วิ่งอยู่ประมาณแบบเนี้ยนะครับแล้วมันก็คือมันเป็น ธุรกิจหนึ่งที่แบบ earning มันดูแบบ stable cash flow มากนะเพราะฉะนั้นคนถามว่าเฮ้ยถ้าจะหาซื้อหุ้นราคาตัวหนึ่งที่แบบ earning all time high ราคาหุ้นอยู่แบบ5บาทนะครับลบ1 standard deviation ของ book แบบเนี้ยนะครับ PE อยู่ในกรอบบริเวณประมาณ6เท่าคือนี่คุณดู PE เนี่ยนะครับมันน้อยกว่า ปันผลอีกนะ นะ PE กับปันผลเนี่ยมันแบบโอ้โหมันเนี่ย
ครับ
6.2 กับ 6.45 แบบนี้นะผมว่ามันก็น่าสนใจในการลงทุนนะครับหมายถึงว่าไม่อาจจะไม่ได้แบบมองเป็นแบบหุ้นที่แบบโอ้จะหวือหวากลับขึ้นไปแรงๆแต่ดูว่าราคาตรงนี้downside กับปันผลเหมือนมันเริ่มแบบพอเพียงพอแล้วก็รับซื้อทยอยสะสมซื้อได้แล้วนะครับ อาร์มครับถามนิดนึงแล้วในปีหน้าเนี่ยนะครับในปีหน้าสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยคือเอาภาพหลักก่อน เหมือนตอนนี้น้ำมันเนี่ยเหมือนมันมีความเสี่ยงนิดนึงตรงที่ว่า ตัวเทรนด์ของ curve ของตัวน้ำมันเนี่ย มันคงผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับในขณะเดียวกันปีหน้าเนี่ยบางทีมันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง
ครับ
soft กับ hard landing ซึ่งเรายังไม่สามารถประเมินได้แต่ที่พี่ปุ๊บอกว่ามันอาจจะแบบเป็นลักษณะ sideway to sideway down นะครับถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยการเปลี่ยน curve เนี่ยไอตัว backwardation เนี่ยนะครับ คุณอาร์มคิดว่ามันจะมองกับธุรกิจตัวนี้ยังไงบ้างครับ
โอเคครับ คือถ้าเป็น soft landing เนี่ยจริงๆผมคิดว่าไม่ได้กระทบนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดเป็น hard landing เนี่ยแน่นอนว่า
อืม
จะกระทบนะครับ เพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าคิดง่ายๆว่าธุรกิจ FSU ของ Prima เนี่ยมันคือการให้เช่าคลังน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าราคาน้ำมันเนี่ยลงไปแรงๆนะครับหรือว่า
Reserve น้ำมันอา
ขึ้นไปแรงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อการตัดสินใจนะครับสำหรับการกักเก็บน้ำมัน
อืม
ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยที่ตัว FSU ไม่ perform เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นน้ำมันขาลงนะครับแต่ว่ามันเป็นน้ำมันขาขึ้นเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ๆราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นไปอยู่แถว90 100นึงเนี่ย คนในฐานะ trader เนี่ยเขาก็จะไม่กล้าสต็อกเยอะเพราะ
ใช่ก็เทรดเลย
เขารู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะลงเพราะว่าราคา
อืม
forward ของน้ำมันเนี่ยมันต่ำกว่าราคา spot
มันต่ำกว่าใช่
แต่ทางกลับกันคือถ้าเกิดว่า มันเป็น backwardation แรงๆก็คือว่าราคาน้ำมันเนี่ยลงไปลึกๆเลยเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า demand ในการกักเก็บน้ำมันเนี่ยจะกลับมาค่อนข้างเยอะเพราะว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยมันถูกแล้วอนาคตเนี่ยราคามันจะไม่ยืนตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปกว่านี้ก็คือหมายความ
อืม
forward เนี่ยมันสูงกว่า spot นะครับซึ่ง
อืม
ผมว่าตรงนี้เนี่ยถ้าน้ำมันลงแรงเนี่ยจะเป็นมีผลกระทบต่อ Prima Marine อย่างมีนัยยะนะครับซึ่งแต่ไม่ได้เป็นเชิงลบนะครับเป็นผลเชิงบวกนะครับที่ทำให้ demand ในการกักเก็บน้ำมันเนี่ยมีเพิ่มขึ้นครับ
อืม อืม อืมโอเคครับอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เดี๋ยวไตรมาส1ไตรมาส2ก็จะมาพูดคุยกันให้ทางนักลงทุนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทางคุณอาร์มมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ